สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ร้าวลึก วิรัชแจงวุ่น สส.ค่อนพรรคแห่ร่วมคณะประวิตร ไม่ใช่วัดพลังประยุทธ์ สติแตกปะทะสื่อ บิ๊กตู่โวลั่น ยิ่งมีปัญหายิ่งมีกำลังใจ หงุดหงิดถูกถามลงพื้นที่ชนบิ๊กป้อม อ้างไปพร้อมกันได้ แต่เดินตามไม่ทัน วอนประชาชนร่วมมือรัฐบาล วิรัชคาดประชุมพลังประชารัฐ 3 พฤศจิกายน ยัน สส.ค่อนพรรคแห่รับบิ๊กป้อม ไม่ใช่วัดพลังบิ๊กตู่ เผย ชวนนัดถกวิปรัฐบาล ฝ่ายค้าน กำหนดวาระประชุม ที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงขณะนี้ เจอทั้งสถานการณ์โควิด น้ำท่วม และปัญหาอื่นๆ ยังมั่นใจจะนำพาประเทศไทยแก้ปัญหาได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ยิ่งมีปัญหาตนยิ่งมีกำลังใจ จากประชาชน จากข้าราชการที่ร่วมมือกับตน ผู้สื่อข่าวถามถึงพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้เช่นกัน พลเอกประยุทธ์ย้อนถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่า แล้วทำไมมันเป็นยังไง จังหวัดเดียวกันหรือเปล่า คุณไปพูดกันเอง จะไปพร้อมกันก็ได้ แต่ท่านเดินพร้อมผมไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่า เธอเดินตามฉันทันไหม เมื่อถามว่าช่วงนี้ถือเป็นเวลาที่ประชาชนต้องตั้งมั่น ตั้งสติไปพร้อมกับรัฐบาลใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าแน่นอนต้องร่วมมือกันให้มาก อยากได้อะไรต้องร่วมมือ นายกพร้อมให้ทุกอย่าง ถ้าร่วมมือกันไปได้ทุกเรื่อง ด้านนายวิรัช รัตนเศรษฐ สส.บัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และประธานวิปรัฐบาล ให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดประชุมสภาในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ว่านายชวนหลีกภัย ประธานสภา เชิญวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้าน หารือเรื่องระเบียบวาระการประชุมในช่วงวันพุธ พฤหัสบดี และวันศุกร์ รวมทั้งการประชุมร่วมรัฐสภาจะนำเรื่องอะไรเสนอเข้าบ้าง และกำหนดวันเวลาประชุมให้ชัดเจน เพื่อให้วิปไปแจ้งรายละเอียดกับพรรคของตัวเองต่อไป ผู้สื่อข่าวถามถึงกฎหมายสำคัญที่จะเข้าในสมัยประชุมนี้ นายวิรัชกล่าวว่ายังไม่เห็น เพราะอยู่ที่ตัวระเบียบวาระการประชุม ต้องรอการพูดคุยในวันที่ 1 พฤศจิกายนก่อน เมื่อถามว่าการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรป.พรรคการเมืองจะเสนอเข้าในประชุมสมัยนี้ด้วยหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าได้เตรียมไว้พร้อมแล้วส่วนการประชุมสสพรรคหากประชุมสภาในวันที่ 3-5 พฤศจิกายนเบื้องต้นอาจประชุมในวันที่ 2 พฤศจิกายนหรืออาจเลื่อนไปเช้าวันที่ 3 พฤศจิกายนที่สภาเหมือนกับพรรคอื่นเพื่อประหยัดเวลาไม่ให้สสต้องเสียเวลามาประชุมก่อน ผู้สื่อข่าวถามกรณีมีสสของพรรคเกือบ 40 คนไปรับและลงพื้นที่ร่วมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่จังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้วัดพลังกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ลงพื้นที่วันเดียวกันที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีสสไปร่วมแค่ 11 คนใช่หรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าไม่ได้วัดเพราะพลเอกประวิตรมีกำหนดเอาไว้แล้วและเมื่อเสร็จงานสสทางนี้จะไปร่วมงานทางโน้นก็ไปไม่ทันเนื่องจากเดินทางโดยรถยนต์และใช้เวลาเดินทางถึง2 ชั่วโมง กรณีของโทนี่ วูดซัมกำลังส่งผลสะเทือนให้กับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณอย่างลึกซึ้งกว้างไกลและรุนแรงยิ่งเมื่อความขัดแย้งอันพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลึกลงไปในพลังประชารัฐกลายเป็นเงื่อนไขประการสำคัญอย่างมากคือได้ก่อให้เกิดสภาวะละล้าละลังภายในองคาพยพที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์ในการประเมินว่าอะไรคือหลักคือรองเพราะยิ่งความปรารถนาที่จะเข้ายึดกุมอำนาจภายในพลังประชารัฐเจอกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงกลับมามากแค่ไหนยิ่งทำให้ปมนี้กลายเป็นปมด้านหลักขึ้น ท่าทีของปฏิบัติการ I.O. ด้านการข่าวซึ่งเคยเน้นหนักไปยังโทนี่ วูดซัมและเพื่อไทยก็ผ่อนคลายลงกลายเป็นปรปักษ์ใหญ่เป็นร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าแทนผลคือการทะลวงปลายหอกเข้าใส่โทนี่ วูดซัมและรวมถึงเอกธนาธรมีน้อยลงขณะที่ฝ่ายนั้นก็ไม่เคยหยุดการเคลื่อนไหว หากติดตามการเคลื่อนไหวของสื่ออันเป็นกองเชียร์พลเอกประยุทธ์จะสัมผัสได้จากสถานการณ์ความขัดแย้งจากการตัดสินใจเมื่อ 8 กันยายนสะเทือนจากการปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านฤมลภิญโญสินวัฒน์ออกจากตำแหน่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแม้จะมีความพยายามผูกโยงสายความสัมพันธ์ระหว่างร้อยเอกธรรมนัสตั้งแต่ใกล้ชิดกับไทยรักไทยพลังประชาชนกระทั่งเพื่อไทยขณะเดียวกันก็เน้นความจำเป็นที่พลเอกประยุทธ์จะต้องรุกเข้าไปยึดกุมอำนาจภายในพลังประชารัฐหมายถึงการเบียดขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าออกไป การผ่อนคลายเป้าหมายจากโทนี่รวมถึงธนาธรทำให้อีกฝ่ายเปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะรุกเข้าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือความหมายก็คือการรุกไล่ลดทอนโอกาสของพลังประชารัฐยิ่งความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าถูกขยายใหญ่ยิ่งไม่เป็นผลดีทางการเมืองในอีกด้านเท่ากับเปิดทางให้โทนี่ วูดซัมและธนาธร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ